หัวข้อ ทำบุญครั้งสุดท้าย ขณะตายที่กำลังจะต้องทิ้งโลกทั้งใบไป เป็นช่วงเวลาค้นพบความจริง ว่าทุกสิ่งที่เคยมีคือของหลอก แต่กรรมทุกอย่างที่ทำมา คือของจริง ของหลอกหรือของปลอม คือสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่เห็นจริงๆ ต้องเลอะเลือนปรวนแปร หรือปฏิรูปไปเป็นอื่น ส่วนของจริง คือสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร ไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอื่น เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นชั่วนิรันดร์ ของจริงในธรรมชาติมีอยู่ เช่นกฎแห่งกรรมและนิพพาน ทุกชาติเมื่อถึงเวลาตาย คือขณะแห่งการตระหนักว่า ชีวิตที่ผ่านมาคือของหลอก เพราะจะไม่เหลืออะไรให้จับต้องได้อีก ของจริงที่เหลืออยู่ คือจิตที่ควบคุมบัญชาตัวเองไม่ได้ ความทรงจำแต่หนหลัง รวมพลกันประดังเข้ามาในหัวไม่หยุด บาปที่เคยทำอยากลืม แต่ก็ลืมไม่ลง ในเมื่อมันยังตามมาเป็นตัวป่วน รบกวนจิตใจให้ซัดสายไม่เลิก บุญที่เคยทำ อยากจำ แต่ก็นึกให้ออกยากหน่อย ในเมื่อร่างกายกำลังเรรวน ชวนแต่จะคิดถึงความรุ่มร้อน ทำให้ใจคอไม่ค่อยดี ไม่มีใครรู้ว่าจะได้ทำบุญครั้งสุดท้ายวันไหน มีแต่คนรู้ในวันสุดท้าย ว่าทำบุญมาพอจะสบายใจ มีสิทธิ์ไปดีหรือยัง อันที่จริงแล้ว สิ่งที่เป็นเครื่องหมายบอกว่าเราทำมาดีพอ ก็วัดได้จากชีวิตที่ประสบอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี่แหละ ถ้าเกิดปัญหา เกิดเรื่องยุ่งยาก เกิดเหตุให้น่าฟุ้งซ่านรำคาญใจ ชวนให้คิดอกุศล แล้วคุณคิดร้ายหรือคิดดี อยากเอากุศลหรืออกุศล อยากกลับไปสู่สภาพจิตใจที่ปลอดโปร่งสบายหายห่วง หรืออยากหมกมุ่นอยู่กับสภาพจิตแย่ๆที่เพิ่งปรากฏ ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นเป็นปกติในปัญหาชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่แกล้งทำให้เกิดไม่ได้ มันวัดความเป็นตัวจริงบนเส้นทางเตรียมตัวตายของคุณได้อย่างดี หากเกิดปัญหาหน้ากลุ้ม คุณกลุ้ม แล้วแก้ได้ด้วยปัญญา แก้ได้ด้วยวิธีที่เป็นกุศล ทำได้เช่นนั้น เป็นเดือน เป็นปี ก็บอกตัวเองได้เลยครับว่า นั่นแหละ ทำบุญมาพอจะสบายใจ และมีสิทธิ์ไปดีแน่นอนแล้ว ถ้าแค่ตั้งใจทำบุญทำกุศลง่ายๆ อยากใส่บาตร อยากช่วยเด็กและคนแก่ แต่พอถึงเวลาจริงกลับชักช้า โยกโยพิร่ำพิไร เต็มไปด้วยข้ออ้างที่จะชะลอการบุญไว้ก่อน แบบเนี้ยก็ต้องบอกตัวเองว่า ยังไม่แน่ว่าบุญพอครับ หรือหากใครรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลาง เหมือนพยายามทำบุญทำกุศลมานาน แต่ไม่เคยตอบตัวเองได้อย่างมั่นใจว่าจะไปดี ก็ต้องเร่งสำรวจตัวเองครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้น นโยบายที่ดีที่สุด คือสำรวจตัวเองผ่านการเจริญสติทุกวัน เพราะการเจริญสติเป็นบุญขั้นสูงสุด เมื่อไหร่ที่มีสติเป็นปกติ เมื่อนั้นคุณได้ชื่อว่าทำบุญอยู่ตลอดเวลา แม้แต่อกุศลจิตเกิดขึ้น สติก็รู้เท่าทัน หรืออีกในหนึ่ง คือเกิดกุศลจิตแทนที่อกุศลจิต เห็นภาวะมืดมนหายไป กลายเป็นผ่องใสสว่างขึ้นมาแทน สรุปคือ การจะทำบุญจนบุญติดจิตติดใจ ก็คือการเจริญสติจนสติเจริญขึ้นจริง กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจที่สบาย จนวาระสุดท้าย นั่นแหละ จะได้รู้ในวันสุดท้ายว่า ไม่เสียชาติเกิดใต้ร่มพุทธะ เป็นอย่างไรวิธีเจริญสติได้จนถึงนาทีสุดท้าย ได้แก่ การฝึกรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก โดยความเป็นธาตุลม ไม่ใช่หญิงชาย ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ทำแค่นี้ก่อน ถ้ารู้อย่างถูกต้องจะสบาย ถ้าบังคับตัวเองจะอึดอัดจากนั้นสังเกตว่าที่หายใจเข้าและหายใจออกอยู่นั้น จัดว่ายาวหรือสั้น รู้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หากเห็นความจริงเกี่ยวกับลมหายใจที่ปรากฏได้ตรงตามจริง ให้ถือว่าทำถูก เมื่อทำถูกสักแค่เพียงสองสามนาที ใจจะเหมือนถอนความรู้สึกว่าเรากำลังหายใจเสียได้ กลายเป็นเรากำลังดูธรรมชาติอันมีภาวะพัดไหวอยู่ เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวออกไป เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวก็สั้น ตัวของจิตผู้รู้นั่นแหละ ที่เราต้องการก่อนตาย หากเห็นลมหายใจไม่เที่ยงได้ ก็สามารถเห็นความอึดอัดและสบายได้ ไม่ว่าจิตหรือกายกระสับกระส่ายเพียงใด ก็รู้สึกว่าสักแต่เป็นสภาพความไม่เที่ยงอย่างหนึ่ง ปรากฏให้รู้ ปรากฏให้ดูอยู่ โดยไม่มีความน่าครอบครอง ที่รู้สึกว่าไม่น่าครอบครอง เพราะจิตเริ่มฉลาดในการเห็นความจริง จึงยอมรับความจริงได้ง่าย ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราสักหน่อย สิ่งที่จะหายไปคือลมหายใจที่ออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาอีก สิ่งที่จะแตกดับคือรูปกาย ไม่ใช่เราที่เป็นความรู้สึกนึกคิดอันปรวนแปรตลอดเวลาอยู่แล้ว การไม่ยึดอะไรอะไรที่จะหายไปหรือที่จะแตกดับโดยความเป็นตัวเรา นั่นแหละ ยอดสุดแห่งการไปดี ไปถูก ไปชอบ เพราะก่อนตายมีสติดี เห็นถูกต้องตามจริง ตามความชอบธรรม ขอให้จำไว้แม่นๆเลยครับว่า บุญใหญ่ที่จะทำได้เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ให้ทาน ไม่ใช่รักษาศีล แต่เป็นการเจริญสติ ผู้ที่ฝึกเจริญสติมาดี ย่อมหายห่วงรู้แน่แก่ตัวด้วยความอุ่นใจ ว่าตนมีเครื่องมือทำบุญก่อนตาย อันหาได้ยากในคนตายทั่วไปแล้ว ชนิดที่ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องหาใครมาช่วยประกันนาทีสุดท้ายให้อีกเลยคำโปรยปกหลัง ความสบายใจเป็นสิ่งแรกที่ควรมีระหว่างชีวิตยังไม่สิ้น และเป็นสิ่งสุดท้ายที่ต้องมีขณะกำลังจะสิ้นชีวิตลง จบเสียงอ่านหนังสือ เจ็ดวิธีตายอย่างสบายใจ งานเขียนโดย ดังตฤณ เสียงอ่านโดยโจโฉ
ท่ามกลางผู้คนมากมายหลากหลาย เธอมีเพียงร่างกายตั้งอยู่ กลิ่นธูปชุดดำดอกไม้รอบกายของเธอรูปเธอ รอยยิ้มภาพครั้งสุดท้าย เกิดมาเพื่ออะไรทำไมไม่รู้ เธอจะลองคิดดูบ้างหรือเปล่า ชาติหนึ่ง ชาติเดียวชาตินี้ชาติหน้ามีไหม หากมีแล้วทำยังไงเธอไม่เตรียมตัว เธอต้องจากกันไป เธอได้จากไปแล้วโอกาสแก้ตัวหลุดลอยหายไป ตอนยังมีลมหายใจไม่เคยสนใจชีวิต กว่าจะรู้กว่าจะคิดได้ก็สายไป เสียดายเธอคิดชีวิตต้องอยู่อีกยาวไกล เสียดายคนตายอย่างเธอต้องจากกันไป โดยไม่รู้ไม่เห็นไม่อ่านความจริงที่สืบทอดบอกไว้ กลับตัวไม่ได้กลับใจไม่ทันคุณค่าที่เกิดเป็นคนนั้นเธอปล่อยมันไป เสียดายเธอคิดชีวิตต้องอยู่อีกยาวไกล เสียดายคนตายอย่างเธอต้องจาก กันไป โดยไม่รู้ไม่เห็นไม่อ่าน ความจริงที่สืบทอดบอกไว้ กลับตัวไม่ได้กลับใจไม่ทันคุณค่าที่เกิดเป็นคนนั้นเธอปล่อยมันไป เธอคิดชีวิตต้องอยู่อีกยาวไกล เสียดายคนตายอย่างเธอต้องจากกันไป โดยไม่รู้ไม่เห็นไม่อ่าน สัจธรรมที่ท่านบอกไว้ กลับตัวไม่ได้กลับใจไม่ทันคุณค่าที่เกิดเป็นคนนั้นเธอปล่อยมันไป